สวยนะเจ๊
สวย
โอ้ยคนเขาคิดว่าพวกจอยเป็นนักท่องเที่ยวค่ะ
เออ
อืมมองกันใหญ่อยู่ ไม่เคยเห็นคนสวยที่สุดในปัตตภีเดินสองคนเนี่ย
งามหลาย ถือกล้องไงเขาก็เลยว่าเป็นนักท่องเที่ยว
เนอะ เออ เห็นถือกล้องกันอะ
เพราะเมืองนี้ก็เป็นท่องเที่ยวคนชอบมา
เออนี่สวยมากเลยตึกราบ้านช่องเก่านี่ดอกนึงนะแต่เห็ดถั่วนะนะ
เห็ดโอ้เออเห็ดทัว เห็นหลายดอกแล้วเนาะ
เออแต่มันอยู่ข้างทางเกินไปนี่สองดอก
เออข้างๆเกิน สอง
นู่นน่ะดอกเห็ดถั่วทุกคน
Together เออ together
เออให้ตาดีเห็นเห็ดอ่ะ
เออ
เก็บแหม่อู้ไทยเลย
สามผุนกำลังขึ้นใหม่ๆสามสี่ดอก
สี่ โอ้คือขึ้นเต็มเลยทุกคน
อืม
มันคือ
เอาไปกินข้างทางเกิน
เอออายเขาเก็บอ่ะ
เออ
<laughs> อายเขาเนาะ เนี่ยจากเมืองโฮโรเกตวันนี้เจ๊ไซพาจอยทัวร์ เออนู่นน่ะพี่นู่น นู่น
เออหลายเลย
หลายหลายจอยคิดว่ากลางสนามจะต้องเยอะ นะพี่นะ เห็ดดำเพื่อนเพื่อนนี่เห็ดดำนี่นี่อู้อยู่อยู่เมืองโฮโรเกต
พี่เห็นแต่เขาเก็บพี่ไม่รู้เต็มเลย
อุ้ยเต็มเลยพี่ชายเต็มเต็มเลยเห็ดดำทุกคน ดูดูดูนี่เห็ดดำ ป๊าดเพื่อนเพื่อนเลยนี่พี่ชาย
อ๋อพี่โมโหได้นี่
เห็ดดำจ้ะ
ได้ยินแต่เขาพูดเห็ดดำเห็ดดำอุ้ยเหมือนเห็ดไอ้นั่นน่ะ
เห็ดเห็ดเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
เหมือนเห็ดนางรมเลย
โอ้ยเพื่อนเพื่อนเต็มเลยนี่ นี่ เห็ดดำ นี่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 เห็ดดำนี่นี่ ป๊าดสดสดเลยพี่สาย เนี่ย เห็ดดำทุกคน เอาไปกินได้ ใช่ใช่เหนียวเหมือนกันเลยนี่ เห็ดดำจะขึ้นเยอะมากเลย นู่น
อุ้ยเต็มเลยเลย
นู่นน่ะนู่นน่ะเต็มเลยน่ะ ว่าถ้าเดินมาทางนี้แล้วเก็บไปนะ นู่นน่ะพี่
เออ
เดี๋ยวตักตอนขากลับมาอาจจะเก็บใส่ถุงจ้ะ นี่ เห็ดดำ โอ้ยเยอะเยอะ แถวเนี้ย
อืม
ไปตัวเมืองด้วยเด้
อืม
จอยเก็บเลยทุกคน เข้ามาในเมืองมาหาเก็บเห็ดเนี่ย
เออว่าต้องไปป่าเนี่ยโอ้ยดอกมันคืองามสิจอย
เออ นี่งาม เนี่ย
ไงดูสิมันเหมือนเห็ดนางฟ้านางลมเลยน่ะเออมันบ่
นี่เหมือน
บ่คือบ่พี่คือเบิ่งคือ
คือ
คือมันบ่
เออคือ นู่นน่ะพี่กองนึงอ่ะ นี่กองนึงนี่ นี่ กองนึง นู่นน่ะ มันมาขึ้นอะไรแถวนี้เนี่ย นี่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 ซ้ายอันนี้ใหญ่
<laughs>
ใหญ่เลย เดินถือเห็ดทีนี้สนุกใหญ่เลย เดี๋ยวเอาไปใส่ในรถไว้
นั่น
อืม
จุ่มนั่นก็งาม
อืมหอมมากเลยทีนี้พี่ชาย
เออ
ได้เยอะนะเนี่ยชุ่มเนี่ยเนี่ย
เขาไปทำอะไรกิน
เอาไปแกงไงพี่
โอ้อันนี้งามจอยจุ่มนี่พี่ได้ยินแต่เขาพูดเห็ดดำเห็ดดำแต่พี่ไม่เคยเห็นไง
เออ เขาเอาไปแกง
อืม
เอาไปแกงเหมือนแกงเหมือนเห็ดนางฟ้าแกงอะนะ
อืม
มีมันก็ทางนู้นน่ะ
ไหน
ไม่ได้เยอะนะพี่
แมน นั่นจุ่มหนึ่งบ่
เออนั่นอีกกลุ่มหนึ่ง นี่นะ งามงาม เก็บเห็ดในเมืองฮะ
เออ Morning
เนี่ย
<laughs> ยายนั้นวิ่งช้ากว่าเราเดินอีก
เก็บวิ่งจ็อกไง
จ็อกกิ้งไง
นี่พี่ เดินไปหน่อยสิ ไปทางก็ได้พี่ชาย ปิดกล้องกัน บางทีทุกคน
ป๊าดงามด้วยจอย
เอองาม ใหม่เอ้ย
ไม่ค่อยหูด้วยนี่เคยได้เห็นแต่เขาไอ้พูดแต่ว่า
เดินเดินเดินดูเดินดูสักหน่อยไหม
ใช่ก็พี่ก็เพิ่งเห็นนี่แหละ
เออ
นี่กำลังอ่อนๆ
โอ้ยนะ กำลังอ่อนๆทุกคน หันหน้าหนีชาวบ้านเขาเฉยเลยนู่นอีกที่หนึ่ง นั่นน่ะใส่ไหม เราเอาไปไว้ในรถก่อนไหม พี่ว่า กำลังกำลังขึ้นอยู่ทุกคน ขึ้นนี่น่ะ
นี่เดี๋ยวจอยดอกนี่
นี่นี่นี่
แม่นบ่อ๋อนั่นบ่งามกว่า
นี่นี่ อันนั้นอันนั้นอันนั้นก็งาม
อ่า
เข้าใจ อืม
งามเนาะ
อืม โอ้ที่นี่เก็บอะไรกันนะ โอ้ยมันอยู่แต่ตรงนอกนี้ได้ใหญ่ๆ เดี๋ยวมองดูเหยียบนะ
ใส่ เป็นตางามอยู่ตัวนี้เออ
นี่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 งามอันนี้งาม
งาม
ดูดิอันนี้นู่น
โอ้นี่บ่ตาดีแท้
นี่ไง เนี่ยกำลังขึ้นเห็นไหมเนี่ย กำลังขึ้นเหยียบได้อันกองดอก
เออจอยตาดีดีว่ะ
ทุกคนเฮ้ยนะ หญ้าเต็มเลย บางทีมันก็ขึ้นอย่างนี้นะ
งามดี
งามแล้วนะ
กำลังขึ้น
นี่นะเห็นไหมเนี่ยทุกคน
เออ
นี่กำลังขึ้นนี่นี่นี่
โอ้พี่บ่เห็นเลยนี่
นี่พี่ นี่งามไหมนี่
อืม เออ
นี่งาม อันนี้ดอกใหญ่ นะคะนี่ทุกคนเอ้ยนี่ใส่ไป นี่อย่างเงี้ย นี่ดอกใหญ่ คักใหญ่แน่ นี่ มัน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 ปะปนกับกิ่งไม้นี่พี่ชาย
เออดูเนี่ย
นี่นี่นี่พี่ชาย เห็นไหม นี่นี่นี่เห็นไหมนี่
เออบ่เห็น
เออบ่เห็น นี่ อืม เออดู
พูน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  นี่ นี่จอยงาม
นี่สวยงาม
เออ
เออนี่งาม งามมากเลยพี่ ถนน จะไปมา
ก็ยังอันนั้นยังขาดสายตาไปได้
แล้วก็มันแบบว่าสีเหมือนกับอะไรนะพี่
สีเหมือนใบไม้เลย
เออสีเหมือนใบไม้เงี้ย ไม่สนใจหรอกกินได้คือเก่า
กินได้
นางแบบเก็บเห็ดนะเนี่ย แต่งตัวมาสวยเก็บเห็ดใหญ่ก้มเก็บใหญ่เลยเออ เนาะพี่เนาะ เป็นไงล่ะ มาในเมืองมาเก็บเห็ดในเมืองเพื่อนเพื่อน
ได้เฮ็ดเสยสิฮะ
ไม่พี่ถ้าเราแต่งตัวแบบไปเก็บเห็ดอะ
มันบ่ได้ดิ
ไม่ใช่มันพอดที่นี่เราต้องใส่อย่างนี้
<laughs>
ปากแดงๆเดินในเมืองพอดเพื่อนๆเห็ดเต็มเลยเออได้อะ บรรยากาศเมืองโฮโรเกตจ้ะทุกคน มาเก็บเห็ดพอดเราอะ
สวย
สวยใครสวยจอยสวยอะ
สวยนี่สวย
สวยนี่สวยนี่สวย
สวย
ปากแดงเหมือนกับอันนี้เลย
อืม
สวยมากอันสวยอะ ต้อง แงมองฟ้า
เออ
เห็นเราเป็นคืนที่เหงา นู่นน่ะ หัวใจไม่ยอมหลับหายรักเดียวก็มีแต่เธอ อยู่นอกรั้ว
เพลงอะไรเนี่ย
เพลงเพลงเขานะ
อืม
พังหมดเลยเพื่อนๆนู่นน่ะ จอยเก็บเห็ดถั่วไปด้วยเห็นไหมเนี่ยอร่อยนะจะบอกไว้ก่อน ข้างหลังจอยนู่นตรงนู้นก็มีนู่นนู่นน่ะเต็มเลย โอ้ อันเนี้ยเอาไปป่น เห็ดถั่วค่ะ ก็เห็ดดำ อยู่ในเมืองเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย นี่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  โอ้พี่สาพี่สายอยู่ตรงไหนวะเนี่ย นี่ โอ้ย นี่นี่นี่ทุกคน อ้าวนี่มามีแมลงไต่ตอมทับเพื่ออะไรล่ะเห็ดถั่วนะคะเนี่ย นี่เห็ดถั่ว นี่ เก็บไป เยอะนี่นี่นี่พี่สาย พี่สาย นี่มีมีทั้งอันเล็กอันใหญ่ นี่นี่จะจะเหยียบนะเนี่ย พี่สายก็ นี่เห็นไหมทุกคน ตุ่มๆก็มีกำลังขึ้นเต็มเลย นี่ นี่เห็ด อืม นี่ เห็นไหมคะเนี่ย มันเดะมันกำลังขึ้นพี่เต็มเลย มาเก็บ นี่ นุ่นจะไปเหยียบนั่นน่ะกำลังขึ้นพี่เก็บดิ
ไหน โอ้นี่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 
เออเนี่ยนี่นี่เต็มเลยเนี่ย นี่ กำลังขึ้น นู่นน่ะเห็นไหมเนี่ยตุ๊กปุ๊กติ๊กปิ๊กเนี่ย นี่ เรียกพี่สายมาเก็บ
เอาเล็กๆมันจะได้อร่อย
อันนี้อันนี้แก่แล้วนี่หมวกดำ นี่ทุกคน มันจะขึ้นตรงตรงนั้นอีก กำลังขึ้นเยอะนู่นพี่สายถือถุงมาหน่อย อันนี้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 หมวกมัน เออมาถือตามมา ก็จะ เก็บ นี่ทุกคน นี่นี่ เห็ดถั่ว นี่